สวัสดีครับ ผมชื่อนุครับทำขายผ้าม่านเป็นผ้าม่านออนไลน์ครับ ขายในเพจ Facebook ทีนี้อยากต่อยอดอยากได้วิดีโอสวยๆ ไว้ให้ present ให้ลูกค้า ชอบครับแบบว้าวอะครับ อยากให้ทุกคนมาเรียนครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อดาวค่ะ ทำธุรกิจผ้าม่านออนไลน์ค่ะ ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ ก็คือจากทำวิดีโอไม่เป็นก็ตัดต่อวิดีโอเป็นถ่ายรูปรู้มุม แล้วก็ได้ความรู้ต่างๆหลายอย่างเลยค่ะ คุ้มมากค่ะที่ได้มาเรียนวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปายค่ะ ก็ปายทำ Expert Business นะคะ เป็นคอร์สออนไลน์อะไรพวกนี้ค่ะ ก็วันนี้ที่มาเรียนทำคลิป เพราะว่าเอ่อเราต้องการทำคลิปง่ายๆ ที่ทำคอนเทนต์ทำได้ทุกวัน ให้ทุกคนแบบเหมือนสามารถติดตามเพจเราได้ทุกวัน ด้วยวิธีง่ายๆ ซึ่งปายเชื่อว่าเอ่อ DOODEE Studio อ่ะคือแบบเขาตอบโจทย์มาก เพราะว่าคือใช้แค่มือถือเครื่องเดียว แล้วก็ตัดในมือถือคือเสร็จเลยได้เลย ได้คลิปเลย วันนั้นแล้วได้คอนเทนต์วันนั้น คืออันเนี้ยคือปายคิดว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำออนไลน์มากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เมย์ฟูลเฮาส์พลัสนะคะ มาจากลพบุรีค่ะ เป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ built-in ค่ะ ที่มาเลือกเรียนวิดีโอกับ DOODEE นะคะ เมย์ตาม DOODEE มาเป็นปีแล้วค่ะ ตัดสินใจเลือก DOODEE เพราะว่าเมย์อยากจะได้วิดีโอที่เป็นพรีเมียม อยากจะถ่ายงาน built-in ที่มันพรีเมียมมากกว่าเดิม แต่จะถ่ายยังไงด้วยมือถือเครื่องเดียว ถ้าอยากรู้ต้องมาเรียนที่ DOODEE ค่ะ
โหน่งนะคะ มาจากเกาะเลยค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยต้องทำสื่อให้เกษตรกรแล้วก็ต้องทำ vlog ปรากฏว่าทำไม่เป็นค่ะ ถ่ายภาพก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วภาพก็สั่นๆไหวๆก็ทำไม่ได้ มาวันนี้ได้เทคนิคไปเยอะเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็ได้กำลังใจแล้วก็ครูสอนดีมากเลยค่ะ แล้วก็เข้าเข้าใจค่ะ คิดว่าน่าจะไปทำให้พัฒนาสื่อทำให้เกษตรกรมีขายสินค้าได้มากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับหนึ่งนะครับจาก พี ที Stamp ครับเราเป็นบริษัทที่รับทำตรายางทางออนไลน์ครับที่ตัดสินใจเลือกมาดูเอ่อมาเรียนกับทางดูดีนะครับเราคิดว่าถ้าเรามีคอนเทนต์ที่ดีนะครับเราสามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้นครับและปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะมีมือถือเพียงเครื่องเดียวเราก็สามารถที่จะติดคอนเทนต์ได้แล้วครับลองมาดูนะครับแล้วคุณจะพบกับสิ่งดีๆครับ